300 อยู่ไหมนี่ ก็ว่าประมาณ 300 กว่าเนาะ อันนี้ยาวกว่านี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เท่ากันแล้ววะ หก เจ็ดคือกัน นี่ก่อนได้ไหม ของใคร เลยไปอีก เลิก เลิกแม่มึงเอ้ย พอละ อันนี้มันก็ไม่ยาวเสมอเนาะ มันเป็นกระจุกกระจุก ก็ยาวอยู่นี่ นี่ก็ยาวแล้วนี่ ยาวแล้วเนี่ย
ผ้ารองปั้นใส่กัน โอ้ย นู่นเลย ผ้ารองของเจ้านึงอ่ะ ที่นี่แบกของโยกของใครมาที่นี่ ของยายชุมนี่เอง ที่ชอบแบกมาน่ะ
ของอ่ะทิ้งวัน
เอาผ้ารองแล้วก็ปั้นใส่กันเลย เดี๋ยวเอาไม้
กินน้ำมันนะ